เราน่าจะเป็นหนึ่งในร้านนะครับที่ตกแต่ง Civic มากที่สุดในเมืองไทย step การแต่งนะครับ Honda Civic FE เนี่ยแต่งไม่ต้องเยอะแต่แต่งให้ดูมีสไตล์ครับ สวัสดีครับเพื่อนนะฮะพี่ดีม RaceSpec นะครับเป็นเจ้าของร้าน racespecwheel ครับเป็นสำนักแต่งรถนะครับที่อยู่โซนสมุทรปราการนะครับจริงๆแล้วมี 2 สาขาด้วยกันนะครับมีสาขาสมุทรปราการศรีนครินทร์แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่เส้นพระราม2นะครับตอนนี้พี่ดีมอยู่กันในแบบนะครับนั่นก็คือ Honda Civic ครับผมซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน generation ที่ 11 กันแล้วนั่นก็คือรหัสตัวถัง Civic FE ครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่า Civic FE เนี่ยนะครับเป็นรถใน generation ใหม่ของ Civic ที่มีกลิ่นอายของรถยุโรปเข้ามาเป็นส่วนผสมค่อนข้างเยอะ ตั้งแต่ gen ที่แล้วนะครับก็คือ gen ที่ 10 Civic FC FK เนี่ยนะครับจะได้รับความนิยมมาก เนื่องจาก Honda ให้เครื่อง 1.5 เทอร์โบที่มีกำลังแรงม้าเกือบ 200 แรงม้า แล้วก็จูนกันเนี่ยนะฮะโอ้โหแรงไปถึง 300 กว่าแรงม้าด้วยกัน เราน่าจะเป็นหนึ่งในร้านนะครับที่ตกแต่ง Civic มากที่สุดในเมืองไทย step การแต่งนะครับ Honda Civic FE เนี่ยแต่งไม่ต้องเยอะแต่แต่งให้ดูมีสไตล์ครับ คันนี้พี่ดิมก็จะเลือกเปลี่ยนสีครับ wrap เป็นสีฟ้า Miami Blue ตัวนี้จะเป็นแบบฟิล์มสีนะครับ ฟิล์มสีเนี่ยจะให้ texture ที่เงากว่าสติกเกอร์ ไม่ทิ้งคราบกาวและไม่ทำลายสีรถของเราในระยะยาว แต่ข้อเสียของเขาก็คือราคาจะสูงประมาณสัก 5-6 หมื่นบาท แต่ถ้าเป็นสติกเกอร์จะใช้งบประมาณอยู่ประมาณสัก 30,000 บวกลบ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ body part รอบคันครับ ตัวนี้ก็ใส่เพียงแค่ลิ้นหน้า เพราะว่ารถของเราเนี่ยอยากให้อารมณ์clean clean ใส ๆ ครับ จริง ๆ ลิ้นหน้าก็จะมีหลายทรงด้วยกันที่ RaceSpec ก็จำหน่าย body part รอบคันค่ายดังของเมืองไทยนะครับ แล้วก็ทรงนี้เป็นทรงของเราเอง การจัดทรงการโหลดเนี่ยอยู่ที่การใช้งานโช้คสตรัทแบบเกลียวเนี่ยเราจะมีให้เลือกตั้งแต่งบประมาณ 15,000 บาทถึงประมาณ 50,000 กว่าบาทด้วยกัน ต้องมีการ setting set ค่า K-spring set stroke set ระยะ รายละเอียดตรงนี้ต้องให้ผู้ชำนาญการเป็นคนแนะนำจริง ๆ ครับ เพื่อให้การขับขี่ออกมาสมบูรณ์ที่สุดครับผม นอกเหนือจากนี้ครับ ระบบเบรกที่ดีก็มีเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเบรกดีๆ ที่ทนความร้อนสูงๆ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการเบรกได้ดียิ่งขึ้น ก็จะใช้งบประมาณ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาท 5-6,000 กว่าบาท แต่ถ้าคุณใส่ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว และอยากได้เบรกสวยๆ เต็มๆ ซุ้มล้อ เบรกบิวเบรก custom ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะจะอยู่ที่ 40,000 50,000 60,000 แล้วแต่ชุดนะครับแต่ถ้าเบรก original เบิกใหม่อย่างเช่น LS หรือ Brembo ก็จะใช้งบประมาณแสนกลางๆต่อ 1 คู่นะครับผมหน้าหลังก็จะใช้งบประมาณอยู่ประมาณ 300,000 บวกลบครับ และที่สำคัญสุดท้ายครับ ล้อแม็กสวยๆ จากค่ายเลนโซ่กับตัวใหม่ล่าสุดอย่าง jagerventus ตัวนี้ หล่อจริงๆครับทางเลนโซ่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับคนที่ต้องการแต่งรถในยุคสมัยนี้มากๆ เพราะก้านลักษณะสลับทับซ้อนแบบนี้ถือว่าเป็นดีไซน์ที่กำลังได้รับความนิยม ถ้าคุณชอบการตกแต่งในสไตล์ยุโรปในสไตล์แบบอเมริกันตัวนี้ออกมาแหม่โดนใจวัยรุ่นจริงๆครับ รัดด้วยยาง D1CS จากค่ายเลนโซไทย เป็นยางสปอร์ต high performance ที่เกาะถนนรีดน้ำดีเยี่ยม บวกด้วยนะฮะ เสียงที่ไม่รบกวนเข้ามาในห้องโดยสาร ล้อแม็กซ์นะครับจากค่ายเลนโซพร้อมยางก็จะใช้งบประมาณ 30,000 กลางๆ ด้วยกัน งบประมาณเนี่ยก็กำลังสวย ที่สำคัญได้ล้อดีไซน์สวยๆ ที่มีคุณภาพระดับโลก ยางที่ออกแบบมาสำหรับถนนเมืองไทยโดยเฉพาะเลนโซ่ทั้ง Lensowheel และเลนโซ่ไทยครับ ตอบโจทย์คนรักรถอย่างคุณได้อย่างแน่นอนครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะฮะการตกแต่งรถมันไม่ได้สิ้นเปลือง แต่มันเสริมสมรรถนะการขับขี่ เสริมเสน่ห์ให้กับรถของเรา นี่คือสาเหตุว่าทำไม Respect ถึงมีผลงานตกแต่ง Civic ค่อนข้างจะเยอะมาก เพราะว่าทางร้านเราเนี่ยมีสินค้าให้เลือกทุกเกรดทุกงบประมาณ เพราะฉะนั้นคือความชำนาญมาคู่กับประสบการณ์ มาคู่กับสิ่งดีๆ ที่เราคัดสรรมาให้คนขับ Honda Civic ครับผม